สวัสดีครับชัยชุมพลธุรกิจยินดีต้อนรับนะครับ คลิปวิดีโอที่คุณเห็นอยู่นี้ครับเป็นคลิปรถขุดอัจฉริยะจาก ZOOMLION และนี่ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งทางฝั่งยุโรปครับที่วิศวกรนำรถไปใช้งานจริง แล้วก็การันตีด้วยมาตรฐานนะครับ โดย ZOOMLION เนี่ยก็เป็นรถที่ทันสมัย แข็งแกร่ง ราคาเป็นมิตรกับผู้ใช้งาน ถ้าลงทุนเนี่ยก็ถือว่าคืนทุนไวมากครับเหมาะกับการใช้งานระยะยาวสำหรับ ZOOMLION เนี่ยก็มีรถให้เลือกหลายขนาดครับตั้งแต่เล็กกลางใหญ่ ก็จะเป็นซีรีส์นะครับ สามารถเข้ามาเลือกและก็ดูได้ โดยชัยชุมพลธุรกิจก็เป็นตัวแทนจำหน่ายรถ ZOOMLION จากประเทศจีนทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องจักรกลหนัก และก็รถก่อสร้างทุกประเภทครับ ก็มีทั้งซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ ใครที่สนใจแบบไหนก็สามารถเข้ามาสอบถามได้นะครับ โดยเราก็มีให้ทดลองขับนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ แล้วเกิดสนใจอยากจะเข้ามาทดลองขับ ก็เข้ามาได้เลยนะครับ เข้ามาคุยกับเราก่อน สะดวกใจแบบไหนเราจัดให้ได้หมดครับ เพราะว่าเราเนี่ยดันให้กับคุณลูกค้าทุกเคสกันอย่างแน่นอนชัยชุมพลธุรกิจครับ เปิดให้บริการตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ เข้ามาทดลองขับกันได้ ที่ชัยชุมพลธุรกิจ ถนนมิตรภาพอุดรหนองคายตรงข้ามกับเภสัชนะครับ มาไม่ถูกก็สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรายังรับตีเทิร์นเครื่องจักรกลหนักทุกประเภททุกยี่ห้อไม่เน้นเอกสาร ออกรถกับชัยชุมพลมีแต่ได้กับได้นะครับ